เชิญคนต่อไปเลยครับ
คุณนัทหีมากหำครับ
ว้ายไม่ชื่ออย่างนี้ ขอโทษครับ คุณนาทีมะขามครับ
คนต่อไปครับ คุณดูดเม็ดแตกครับ
ไม่ใช่ คุณดูดีเมทัศน์เรียนเชิญนะครับ ว่าหรือเปล่า
คนต่อไปครับ คุณกระโปกคันควยครับ
ใช่ เออคุณกระปุกก้านกล้วยเรียนเชิญด้วยนะครับ
คนต่อไปครับ คุณกีสำสอนครับ
ต่างชาติ I'm so sorry Miss G Samson could you please make yourself to the interview? ภาษาไทยมึงก็ไม่ได้ อังกฤษมึงก็ไม่ได้ คนต่อไปดีๆนะ คนนี้เป็นชาวญี่ปุ่นนะเว้ย
คนต่อไปครับ คุณหมอยอมจูครับ
โอ้โหจึงหาเลยเล่าเอ่อ Miss Moe Omchu please. <laughs> I'm so sorry. บ้าวะเนี่ย
คนต่อไปครับ คุณเงี้ยนเยี่ยวจอน
I'm so sorry. ปิดบริษัทว่าเราว่าเราเป็นบริษัท